มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า สวัสดีเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะสุกูสุคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศค่ะบรรยากาศอยู่ไสวะติบรรยากาศภายในแคมปิ้งค่ะภายในแคมปิ้งที่พักที่เอารถเข้ามาจอดเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดบรรยากาศ เป็นตาพักเป็นตาอยู่เป็นตาเซาบ่น้อว่าซั่น อันแคมปิ้งนี่ก็สิเอ่ออยู่เอ่อเทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะก็ลักษณะแคมปิ้งก็สิเป็นลักษณะแบบเฮ็ดเป็นแบบขั้นบันไดค่ะ อ่าส่วนข้างล่างก็จะติดชายทะเลเลยค่ะพี่น้องแคมปิ้งนี่ค่าบริการก็ตกอยู่คืนละคืนละยี่สิบสามยูโรค่ะประมาณแปดร้อยบาทของเงินไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ คักอยู่คักอยู่คักอยู่ คุณนะ โอ้ย ข่อยเลยสิตกลงลงนี่เนาะเขาเลยสิซูมน้ำหนาข่อยแม่จ้ะ อืม พูดแล้วค่ะพักอยู่แคมปิ้ง ไกลๆนั่นแหละค่ะ คักบ่คะพี่น้องค่ะ บรรยากาศสดๆร้อนๆเลยเด้อค่ะเนี่ย ว้าวว้าวคักอยู่ดอกคักอยู่ดอกคักอยู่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  มีบ้านน้อยหลังนึงอยู่พุ่นนะคะ บ้านบ่น้อยดอกใหญ่เติบอยู่ตะมั้ง <laughs> โอ้ยคุณน้ำทะเลพี่น้องค่ะ เริ่มมับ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  อืมทางขึ้นแคมปิ้ง ดูพี่น้องค่ะ มองนี่ก็สิเป็น มองให้เขาเจ้าอันนั้นเนาะ กางเต็นท์นอนนะไหมคะพี่น้อง
Das ist falsch.
พ่อตาน้อยพ่อตาน้อยพี่น้องจ้า แต่ว่าตายแล้วพ่อใหญ่ว่าบ่มีพ่อมักเชอรี่มาพ่อมักเชอรี่นำพี่น้องจ้าดกดก ของฟรีของฟรีของฟรีอยู่ในแคมป์ เดี๋ยวเห็นบ่น้อ มันอันนั้นเนาะค่ะเนาะ มันมืด นี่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 เห็นบ่ มาในส่วนของน้ำอ่าส่วนของน้ำต่างหากเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ห้องน้ำต่างหากห้องอาบน้ำต่างหาก แล้วก็แยกชายอ่าแยกหญิงค่ะบ่ได้ปะปนกันจ้ะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านตามที่เห็นเลยจ้ะพี่น้องค่ะ